หมวกตอนนะครับนะ
โอเคนะพี่นะ
ครับผม ครับ ครับ
หาที่นั่งเลยนะครับหาที่นั่งเลยนะ เรือก็ทำสองข้างออกไม่ทันนะ ไปไปข้างหน้าก็ได้โอ้
ถ้าไม่รอก็ตอนท่านกลับก็ได้นะครับ รอทางออกก็ได้นะ ตอนท่านกลับนะ เพราะว่าเต็มจริงๆนะครับ นี่ก็ มาถึงแล้วนะครับ ถ้าไม่มีที่ก็รอท่านท่านออกมาก็ได้นะครับ เดี๋ยวท่านก็ออกมาแล้วนะครับ จะได้สะดวกหน่อย เป็นจุดพักเที่ยงนะครับท่านผู้ชมก็ก่อนจะถึงนี่ก็ค่อนข้างจะ หนาแน่นด้วยพี่น้องพุทธศาสนิกชนเยอะทีเดียวนะครับ
อย่าอย่าอย่าตามหลังครับเข้าเข้าข้างในเลยครับ ไปเจ้าให้มา
ผู้หญิงเข้าด้านในเลยครับอย่าขวางไปทางนะครับ
น้ำจับด้วยครับผู้หญิงอย่าเสมอตะปูนะครับ
อย่าเข้าใกล้เขตนี้นะครับ
ใช้ใช้ซูมเอาเนาะใช้ซูมเอา
ด้านหลังได้นะครับ
นี่จับน้ำเลยนะครับยายจับน้ำเลยนะครับจับน้ำจับน้ำ
หาแจ้งข้างหน้าด้วยไม่ต่อแล้วนะ
เดี๋ยวรอรอท่านท่านออกมาตอนหลังเที่ยงแล้วกันเนาะ เพราะว่าแถวเต็มหมดแล้ว
ประมาณ ไม่ถึงหนึ่งชั่วโมงนะครับแล้วก็ออกต่อเดี๋ยวใครที่ไม่ต่อก็มาตั้งแถวใหม่เลย
อธิษฐาน
ให้เราตอนออกอีกรอบนึงนะครับ
อธิษฐานรอเลยหลวงปู่ท่านเดินเร็ว
ยกน้ำถวายเลยนะครับยกน้ำถวายเลยนะครับ
ยกน้ำรอนะครับ ยกน้ำรอนะครับ
หลวงตาท่านเดินผ่าน
เดินครับเดินครับเดินครับเดิน ต่อเลยนะครับ ต่อเลยนะอนุโมทนาบุญนะครับ
นะฮะอยู่ด้านใน นะครับ
ลูกนั่งระวังหลวงปู่เหยียบขานะครับ ไม่รอดอกไม้นะดอกไม้
ถวายยัง สาธุสาธุอนุโมทนาบุญครับ
ไม่เข้านำหน้าหลวงตาครับไม่เป็นไรไม่เข้าครับ
ครับแถวไม่พอรอท่านออกมานะ
หลวงตาหรืออะไรมาขวางทางหลวงตานะครับจะทำให้หลวงตาท่านเสียหลักสะดุดล้มได้นะครับ นะครับขอความร่วมมือ
แพ็กน้ำจับด้วยครับ
บาปนะ ออกไปเลย
แม่แม่เดิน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 
ไม่เอาออกเลยเอาออกเลย
บาปนะ อย่าลองอย่าลองออกด้านหลัง
ออกเลย
ออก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 ทางแคบครับออกเลยครับหลวงตา
วัดท่าไทรนะครับคราวนี้หลวงตากำลังออกเที่ยงอยู่นะฮะพักเที่ยงเสร็จก็จะออกจากวัดท่าไทร จะเข้าเขต สุราษฎร์นะครับในตัวจังหวัดนะ
รอเป็นชั่วโมงชั่วโมงแกมา
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรออกไปออกไปครับครับจะไปต่อแถวพี่ต่อแถวครับต่อแถวครับ
ขอรออยู่เป็นสองชั่วโมง
ด้านนี้ถวายผ้าไตรนะครับ
ซ้อนไม่ถึงครับซ้อนไม่ถึงซ้อนไม่ถึง
สาธุอนุโมทนาบุญนะครับสาธุบุญครับ
จับไว้จับไว้
สาธุอนุโมทนาบุญนะครับสาธุบุญครับ
บุญไม่ต้องห่วงถ่ายรูปนะครับ ไม่ต้องก้มต่ำนะครับเด็กน้อยยืนได้ครับเด็กน้อยที่อยู่ข้างหน้ายืนได้ครับ ของทุกอย่างต้องจับนะครับต้องจับด้วย
ของจับถวายจับน้ำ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 ก่อน
ฟังด้วยนะ
จับน้ำครับจับน้ำถวาย
ไม่เคาะนะครับไม่ต้องถ่าย
จับซ้อนกันจับซ้อนกันพี่จับซ้อนกัน
ครับก็ต้องทำยังไง
น้ำหลายแพ็คจับซ้อนกันนะครับวางซ้อนกันไม่ต้องยกแพ็คเดียวยกได้ยกเลยนะครับ
เด็กน้อยยืนได้
จับน้ำไว้นะครับ
เด็กขวางนะครับเด็กยืนได้เลยเด็กยืนได้เลย เอออย่ามาบังเขาทำไมครับ
ช่วยกันกันในพวกแทรก
ยืนได้เลยครับเด็กยืนได้เลย ไม่เอานะครับคนอื่นไม่ต้องรอนะครับ
บอกเลยว่าเยอะมากนะจังหวัดสุราษฎร์ธานี
ยกครับไม่ต้องก้มนะครับยกตัวนั่งตัวตรงนะครับฟังด้วย นั่งตัวตรงนะครับเยี่ยมครับเด็กน้อยยืนได้ครับ
สาธุสาธุดีแล้วครับอนุโมทนาบุญนะครับ
ต่ำนะครับน้ำจับยกมือจับมือถ่ายรูปอยู่ครับเดี๋ยวไม่ทันนะครับ
เอาบุญก่อนครับเอาบุญก่อนนะครับเอาบุญก่อนครับ
นะครับยืดตัวขึ้นอย่าก้มนะครับ
ข้างหลัง
ยกสำนีเลยพ่อเนี่ยยาให้
จ้าจ้ายกเลยครับ
ตาเอายาไปเด้อ
จ้าสาธุสาธุสาธุดีแล้วครับอนุโมทนาบุญครับ นั่งตัวตรงๆไม่ต้องก้มนะครับนั่งตัวตรงๆนะครับ
ไม่ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวให้หลวงปู่เคาะก่อนให้หลวงปู่เคาะก่อนฮัลโหลครับ
สาธุสาธุเดี๋ยวเดี๋ยวเจ้าที่รับนะครับให้เจ้าที่รับข้างหลังนะฮะเจ้าที่รับข้างหลังนะ
ถวายนะถวาย
ยกสาธุครับสาธุ
ไม่มีปัจจัยนะครับไม่มีปัจจัยมานะครับ
สาธุอนุโมทนาบุญครับถูกต้องแล้วครับดีแล้วดีแล้วอนุโมทนาบุญ น้ำกลับไปรับเป็นมงคลนะหลวงตาเคาะแล้วกลับเป็นน้ำเป็นมงคลนะ
ไม่ถ่ายตัดหน้านะครับ นั่งตัวตรงนะครับไม่ต้องก้มนะครับนั่งตัวตรงนะครับ
แบ่งไปเป็นน้ำมงคลนะฮะกินเป็นสิริมงคลการคนละขวดสองขวด ครับที่เหลือเดี๋ยว
ด้านหน้ายืดไปเลย
นะครับจะมีเจ้าที่หน่วยกู้ภัยเนี่ยนะครับรับไปนะครับไปถวายตามวัด
พี่เกียรติด้านหน้าบอกยืดไปหน่อย
ต่างๆไปมอบให้โรงพยาบาลรพสตนะครับตำรวจทหารต่างๆครับ นี่คือภาพบรรยากาศสดๆนะครับ
สาธุอนุโมทนาบุญนะครับสาธุครับ
ท่าทองนะ
ถูกต้องครับ
ประมาณร้อยเมตรนะฮะก็
เดี๋ยวขึ้นขึ้นรถไอ้คุณหมอเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปถวายพระอาจารย์ที่
ออกมาอย่างพี่
ไม่รู้เหมือนกัน
เดี๋ยวก็จะนำไปถวาย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเจอเดี๋ยว
โอเคโอเคครับผม
พระนะครับที่วัดเลย
หลวงปู่จะก้มเข้าครับ ยกน้ำกันเลยนะครับหลวงปู่ไม่ต้องก้มตัวต่ำนะครับ
สาธุสาธุ สาธุโมทนาบุญนะครับ
ได้ครับยายาได้ครับเยี่ยมมาก
อย่าได้ครับสาธุไว้นะครับอธิษฐานในใจนะครับ
อย่าก้มนะครับอย่าก้มยืดขึ้นมา
ไม่ต้องก้มจ้าไม่ต้องก้มนะนั่งตัวตรงๆ
ยาวได้เลย
นั่งตัวตรงๆนะครับ
พวงมาลัยไปแขวนที่บ้านได้เลยนะครับ
สาธุอนุโมทนาบุญนะครับสาธุบุญครับ
น้ำยกเลยครับน้ำยกลุ้นครับเด็กน้อยยืนได้ ไม่มีปัจจัยร้อนมานะครับ
น้ำพวงมาลัยเอากลับไปบ้านได้เลยนะครับเป็นสิริมงคลที่บ้านครับ อย่าก้มนะครับไม่ต้องก้มยืดขึ้นมา พวงมาลัยเอากลับไปบ้านได้เลยนะครับพวงมาลัยเอากลับไปแขวนที่บ้านนะครับ น้ำพวงมาลัยเอากลับบ้านได้เลย
พี่พี่ขอไลน์หลวงปู่ขอไลน์หลวงปู่นิดนึงอ่า อ่าข้างหน้าก็ได้เห็นหลวงปู่มาเลย
ใช่ใช่ใช่จะได้ไม่ต้องก้มเข้ามา
ข้างหน้าก็ได้เห็นหลวงปู่มาครับ
ถูกต้องดีแล้วครับอย่างนี้ถูกต้องแล้วโอ้ค่อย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 ยกกอดไว้ก็ได้กอดไว้ก็ได้กอดไว้ก็ได้กอดไว้เบาๆ
ไม่ต้องก้มนะครับยืดตัวยืดตัว
กอดไว้กับตัวกอดไว้
สาธุ
คอคอระวังระวัง
กับตัวกอดไว้กับตัวก็ได้
ช้าๆกอดไว้กอดไว้กอดไว้สาธุสาธุสาธุ
ระวังระวัง น้ำพวงมาลัยหลวงตาเคาะเสร็จแล้วกลับบ้านได้เลยนะครับ ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับสาธุ
ยกขึ้นไว้ไม่ต้องก้มนะครับไม่ต้องก้มนะนั่งตัวตรงๆมองหน้าหลวงตาก็ได้นะครับ ท่านมาถึงแล้วอยากเห็นหลวงตามองหน้าหลวงตาเลยนั่งตัวตรงๆนะครับหลายๆคนรออยากเห็นหลวงตาใกล้ๆนะครับท่านมาถึงแล้วนั่งตรงๆแล้วมองหน้าท่านเลยนะครับ สาธุสาธุอนุโมทนาบุญนะครับ อันนี้ซ้อนกันไว้นะพ่อนะซ้อนกันไว้ไม่ต้องยกซ้อนอย่างนี้แหละแล้วจับไว้นะไม่ต้องก้มจ้ามองหน้าหลวงตาได้เลยสาธุสาธุ
สมาชิกที่อยู่บนสะพานด้วย
อยู่ข้างหลังครับประชาชนอยู่ข้างหลัง ประชาชนอยู่ข้างหลังวางได้แล้วประชาชนอยู่ข้างหลัง
ไม่ก้มนะครับไม่ก้มยืดตัวขึ้นมา ท่านอย่าให้หลวงตาก้มก้มเงยๆนะครับเดี๋ยวหน้ามืด
ขอไลน์หลวงตาด้วยนะครับมองยาวๆยก
ครับสองแพ็กจับไว้ครับโอเคยกอ่ายกยกก็จะหนักไปนิดนึงนะครับจับไว้หน้ามือจับไว้ก่อนหลวงตาเคาะแล้วค่อยอนุโมทนาบุญ
ไอ้ยกไม่รอดก็จับไว้
น้ำดื่มพวงมาลัยครอบเสร็จแล้วกลับบ้านได้เลยนะครับ
คนนั่งเขาได้ถ่ายรูปด้วย
พวงมาลัยกลับบ้านไว้เป็นมงคลนะครับ
ต่ำนะครับต้องก้มต่ำนะครับนั่งตรงธรรมดานะครับ
มองหน้าหลวงตาก็ได้นะครับชมบารมีท่านได้ครับไม่เป็นไรนะครับเรารอตั้งนานแล้วนะครับอยู่ใกล้ท่านแล้วนะ นั่งตัวตรงๆนะจ๊ะไม่ต้องก้มจ้าไม่ต้องก้มนะครับถวายยานะครับอนุโมทนาบุญด้วยนะครับ
คือถ้าเว้นช่วงนี้คนข้างหน้าเขาได้ถ่ายรูปด้วยไงคนที่นั่ง
ครับใช่ใช่ที่ถูกต้องแล้วถูกต้องแล้ว เพราะว่าเราเปิดช่องเนี่ยมันจะงาม คนถ่ายรูปมันก็งามต้องเปิดช่อง นั่งตัวตรงๆนะจ๊ะไม่ต้องก้มจ้ะไม่ต้องก้มนั่งตัวตรงๆไม่ต้องก้มนะสาธุสาธุ ครับทราบ มีรถทาง ทหารนะครับของค่ายนะครับได้มา ดูแลหลวงตาด้วยนะครับวันนี้ นี่นะรถเจ้าหน้าที่พยาบาล มาดูแลหลวงตาด้วยนะครับขอขอขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านทุกคนนะฮะ ทางคุณหมอแพทย์ทหารมาดูนะครับท่านผู้ชม ช่างเป็นบารมีเหลือเกินนะครับนี่นะครับ มาคอยดูแลปกปักรักษาตรวจสุขภาพเมื่อสักครู่นี้ก็ตรวจท่านไปแล้วนะครับก็ทั้งตรวจ เลือด เพื่อดูค่าน้ำตาลนะครับวัดความดันอุณหภูมิต่างๆนะครับ
หลบก่อนนะครับอย่าเพิ่งออกจากขบวนนะครับขอความร่วมมือ
ก็ขอให้ทุกคนได้ มี บุญกันทั่วหน้าทุกคนนะครับหลังจากชมบารมีหลวงตาแล้วนะครับก็ขอบคุณทุกท่านทุกคนที่ได้มี ส่วนร่วมอุปถัมภ์อุปถากด้วยนะครับ แอดมินก็ขอเป็นสะพานบุญเป็นสื่อกลางในการให้ท่านผู้ชมได้เห็นข้อวัดปฏิบัติของครูบาอาจารย์ท่านนะครับแล้วก็ในขณะเดียวกันก็มีพุทธศาสนิกชนนะครับที่มา เลื่อมใสศรัทธาชมบารมีนะครับขอบุญขอพรถวายสิ่งของต่างๆเพื่อ สร้างบุญสร้างกุศลเป็นบุญเป็นกุศล นี่คนนี้คนนี้ คนนี้หลวงตาได้ข้อหัวแล้วคนนี้คนนี้นี่ไงครับท่านผู้ชมสวัสดีค่ะอันนี้ผู้นี่
อืมมาลำผักใหญ่
นางฟ้าหรือเทพบุตรคนนี้
อ่านางฟ้า
เป็นนางฟ้าสวัสดีนางฟ้าตัวน้อยสวัสดีค่ะโอ้โหท่านผู้ชมเอ้ยเป็นบุญกุศลเหลือเกินลูก
ค่ะ
อนุโมทนาบุญให้สุขภาพแข็งแรงเติบโตมาให้ได้จะเป็นเท่าแก่เป็นเจ้าใหญ่นายโตนะลูกนะโอ้ยดูนะสาธุสาธุลูกสาธุ นี่นะครับเป็น ภาพที่ทุกคนมีความสุขนะฮะได้กราบไหว้ขอพรหลวงตาเนี่ยเต็มหมดเลยนะครับ อันนี้เป็นจุดที่หลวงตาพักเที่ยงนะครับเมื่อเช้านี้แอดมินเก็บภาพไม่ทันเพราะว่าพี่น้องประชาชนเยอะเหลือเกิน ช่วงสายๆก็ได้ออกมาพร้อมกับหลวงตาท่านแล้วก็ได้เก็บภาพในช่วงเหตุการณ์สั้นๆแล้วก็เดี๋ยวเข้าในไปในเมืองสุราษฎร์นะครับ แอดมินจะไปดูสถานที่ก่อนที่หลวงตาท่านจะพักสัปปายะเป็นอย่างไรอะไรยังไงจะได้จัดจัดเตรียมนมัสการท่านเมื่อท่านเดินทางไปถึงหลังจากนั้นนะครับถ้ามีโอกาสเพียงพอเวลาเพียงพอก็จะมีได้มา ไลฟ์สดให้ท่านผู้ชมได้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ สำหรับไลฟ์นี้ขอบคุณนะครับ ทุกท่านทุกคนที่ติดตามชมอีกครั้งหนึ่งนะครับก้องสุริยาชาแนลนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ